ยาเสพติดให้โทษ โปรดอย่าเข้าใกล้ อยากมีชีวิตสดใส ห่างไกลยาเสพติด สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เนื่องด้วยชมรมสื่อดีดิจิทัล ได้จัดทำโครงการบอกโทษเกินร้อย ชิงทุนเกินล้านขึ้นมานั้น ทางโรงเรียนบ้านเขาตะแบก จึงเล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดในเด็กและเยาวชน และเนื่องด้วยจากสถานการณ์ปัจจุบัน พืชกัญชากลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย ประชาชนรวมถึงเด็กและเยาวชน สามารถเข้าถึงกัญชาและส่วนผสมของกัญชาได้ง่าย อันก่อให้เกิดอันตรายต่อเด็กและเยาวชน ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านเขาตะแบก จึงได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวข้างต้น จึงได้จัดกิจกรรมต่อต้านกัญชาและยาเสพติดขึ้นมา เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติด ตลอดจนเพื่อเสริมเกราะป้องกันภัยให้เด็กและเยาวชน ห่างไกลจากยาเสพติดทุกประเภท และพัฒนาไปสู่การเป็นเยาวชนที่เก่งและดี เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญสืบไป ทางโรงเรียนบ้านเขาตะแบก จึงได้จัดกิจกรรมต่อต้านกัญชาและยาเสพติด โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของกัญชาและยาเสพติด สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับโทษ และผลกระทบจากการใช้กัญชาและยาเสพติด ที่จะเกิดผลต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน รวมถึงสังคม 2. โรงเรียนบ้านเขาตะแบก มีการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน เกี่ยวกับโทษของกัญชาและยาเสพติด อาทิ การเดินรณรงค์ภายในชุมชน การแจกแผ่นพับ และให้ความรู้แก่ประชาชนที่ได้มาท่องเที่ยว ณ วัดเขาตะแบก ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ 3. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกทุกคน สามารถปฏิบัติตนให้ปลอดจากกัญชาและยาเสพติดทุกประเภท
ก็ถ้า
อ๋อโอเคพี่เจกกับพี่มดเราเดินไป
โทษของเสรีกัญชาเนาะก็ถ้ามองในมุมมองทั่วไปกับเด็กๆน้องๆเนี่ยเราต้องดูว่าหนึ่งวุฒิภาวะของน้องอ่ะ ยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะแยกแยะว่ามีโทษหรือมีประโยชน์การใช้เสรีกัญชาตรงนี้กับเด็กรุ่นๆอย่างเงี้ยบางทีจะเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ พฤติกรรมเลียนแบบไปกับเพื่อนฝูงชักนำอย่างเงี้ยจะทำให้เด็กคือแบบบางทีการที่จะปฏิเสธหรือเพื่อนต่อต้านเพื่อนเนาะมันจะลำบากในการอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆคือส่วนใหญ่ถ้ามองแล้วก็คือจะค่อนข้างเป็น โทษมากกว่าถ้าในกลุ่มเด็กๆเนาะเพราะว่าวุฒิภาวะของเด็กยังไม่ถึงขนาดที่จะแยกแยะได้ขนาดผู้ใหญ่เราเองเรายังแยกแยะ บางกลุ่มบางประเภทยังแยกแยะไม่ได้เลยเนาะประมาณนั้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเด็กๆขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โรงเรียนบ้านเขาตะแบก นำพาเด็กและเยาวชนให้หลุดพ้นห่างไกล กัญชาและยาเสพติด จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยแนวคิดคนรุ่นใหม่ไม่พึ่งยา ขอบคุณค่ะ